ช่วงนี้นะคะก็เข้าหน้าฝนนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นหวัดบ้างนะคะ หรือว่ากลัวติดโควิดเนาะแม่ดาวก็จะมานำเสนอนะคะ การนำสมุนไพรในสวนนะคะ มาอบตัวค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ แม่ดาวก็จะมานำเสนอนะคะ การนำสมุนไพรในสวนนะคะ มาอบตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใช้สมุนไพรอะไรบ้างค่ะ ไปกันค่ะ สมุนไพรตัวแรกที่เราจะใช้นะคะ ก็เป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นะคะ ก็ใช้ทั้งใบแล้วก็ทั้งก้านเลยนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้ที่แม่ดาวปักไว้นะคะ ก็เดี๋ยวแม่ดาวตัดใบเขามาก่อน ใบนะคะ พอตัดมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการม้วนเนาะ นี่นะคะ ให้เขาเป็น อ่า เป็น เป็นมัดสั้นๆอย่างนี้นะคะ จะได้ใส่ในหม้อได้เนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บสมุนไพรตัวต่อไปกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นใบมะขามนะคะ ใบมะขาม นี่นะคะ ช่วยเรื่อง อ่า ลดไข้ตัวร้อนได้ดีนะคะ คนสมัยก่อนก็ใส่ใบมะขามนะคะ ต้มน้ำให้เด็กอาบนะคะ เป็น อ่า นะคะ ก็เชื่อว่าทำให้เด็กโตเร็วอะนะคะ แม่ดาวก็จะเก็บใบมะขามนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นมะขามที่ขึ้นเองนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่นะคะ เก็บยอดเข้าไปค่ะ ได้อย่างที่สองแล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสู่สมุนไพรกลิ่นหอมนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือใบโหระพานั่นเองนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นใบโหระพาค่ะ ก็เอาสักสองกิ่งได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใบโหระพาค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เหมือนจะทำต้มยำนะคะ ในการอบตัวนะคะ อบสมุนไพรค่ะ เสร็จแล้วแม่ดาวก็จะใส่ใบแมงลักลงไปด้วยนะคะ เป็นสองกิ่งใหญ่ค่ะ น่า ได้หลายอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ มีต้นอะไรให้เราเก็บอีกเนาะ ใบแมงลักนะคะ ใบโหระพาเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อค่ะ แล้วก็มีอีกตัวนะคะ ที่จะขาดกันไม่ได้เลยก็คือกะเพรานั่นเองนะ กะเพรานะคะ กะเพราแม่ดาวนะคะ ก็จะมีอยู่ สองสาม ที่ที่ปลูกไว้นะคะ แม่ดาวก็จะตัดไปนะคะ เอาตัวยอดเขาเนาะ นะคะ อืม หอมมากๆเลยค่ะ สัก สองถึงสาม กิ่งนะคะ ก็ตัดไปเนาะ กะเพราก็ชอบให้เราตัดนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกันต่อค่ะ โหระพากะเพรา แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นผักชีฝรั่งค่ะ เป็นอีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็แม่ดาวก็จะใช้ใบ อ่า ล่างๆเนาะ ใบที่แก่ๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการ อ่า ตัดบำรุงเข้าไปด้วยนะคะ ตัดใบที่แก่ๆค่ะ ไปอบตัวนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะมาทำคลิปรีวิวไว้นะคะ ในการปลูก อ่า ผักชีฝรั่งค่ะ แม่ดาวซื้อมารับประทานนะคะ แล้วก็นำใบเขานะคะ มาปลูกค่ะ เอ่อ นำ นำต้นเขาค่ะ มาปักชำไว้เป็นง่ายมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ก็ใส่ได้เช่นกันค่ะ ขิงค่ะ แม่ดาวนะคะ ก็จะใส่เป็นใบขิงเนาะ นี่นะคะ ก็ตัดยอดเข้าไปค่ะ อืม หอมมากๆเลยค่ะ ใบขิงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ทำให้ อ่า น้ำอบเรามีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ ก็คือใบเตยนั่นเองนะคะ แม่ดาวก็จะเล็มใบเข้าไปเนาะ นะคะ ใบเตยหอมค่ะ แม่ดาวก็จะมัดเป็น อ่า กำไว้นะคะ จะได้ใส่ลงหม้อต้มง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ มีสมุนไพรอีก สองสาม ตัวนะคะ ที่เราสามารถใส่ลงไปได้นะคะ ในหม้ออบของเราค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ให้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ในการอบตัวค่ะ แม่ดาวก็จะเลือกตัดกิ่งไปเนาะ ตอนนี้หน้าฝนนะคะ ก็แตกมาเยอะมากๆเลยค่ะ ใบก็ใหญ่มากเลยนะเนี่ยนะ นี่นะคะ เป็นใบมะกรูดค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อ๋อ มีอีกตัวค่ะที่แม่ดาวลืมบอกเนาะ เป็นตัวนี้ค่ะ ใบยอนะคะ ใบยอก็สามารถใช้ใส่ลงไปในการอบตัวอบสมุนไพรได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวแม่ดาวตัดก่อนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นใบยอนะคะ ใช้อบตัวได้ค่ะ ใช้อย่างละ สามสี่ ใบนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นหม้อที่แม่ดาวต้มน้ำไว้เนาะ ก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างสมุนไพรก่อนนะคะ แม้ว่าจะเก็บในบ้านนะคะ มันก็มีเศษดินนะคะ เศษดินเนาะ เศษฝุ่นก็ล้างสักนิดนึงนะคะ นะคะ การอบสมุนไพรนะคะ ใครรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายตัวนะคะ รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ก็สามารถอบได้นะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่สุขภาพดีนะ ก็สามารถอบสมุนไพรบำรุงเลือดได้นะคะ แล้วก็เป็นการขับสารพิษออกจากร่างกายทางผิวหนังนะคะ นอกจากเรากินอาหารดีแล้วเนาะ ออกกำลังกายแล้ว เอ่อ ความเครียดต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเรานะคะ เราก็อาจจะไม่รู้ตัวเนาะ พวกสารพิษต่างๆที่ปนมากับอาหารน้ำดื่มนะคะ ก็เราก็ช่วยร่างกายขับสารพิษนะคะ หนึ่งในวิธีการก็คือการอบสมุนไพรนั่นเองเนาะ ใครมีหัวหอมนะคะ หอมแดงก็สามารถใส่แล้วก็ทุบลงไปได้ค่ะ แม่ดาวเลือกใช้สมุนไพรสดด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อืม นึกถึงกินต้มยำเนาะ ก็กลิ่นก็จะประมาณนั้นเลยค่ะ นะคะ เรียบร้อย ล้างดินออกนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่หม้อเลยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่สมุนไพรลงไปเลยค่ะ แม่ดาวก็จะเหลือไว้ก้านหนึ่งเนาะ ไว้กดค่ะ โอ้ หอมมากๆเลยค่ะ แค่ได้กลิ่นก็สดชื่นแล้วนะคะ แม่ดาวก็ใช้สมุนไพรแห้งด้วยนะคะ ใช้ประมาณหนึ่งหยิบมือเท่านั้นค่ะ เพราะมีสมุนไพรสดอยู่แล้วด้วยนะคะ ถ้าใครมีขิงมีข่าก็ใส่ลงไปด้วยได้นะคะ กลิ่นเขาจะหอมมากๆเลยค่ะ ปิดหม้อไว้นะคะ เด็กก็อบได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็อบดี อบได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ดีไหมคะ หอมมากเลยเนาะ อืม หอมมากเลย หอมไหมลูก หอมไหม หอม ติดไหมคะ ไม่ลง